จากการเปิดบุพกรรมได้กล่าวเอาไว้ว่า4วันเกิดต่อไปนี้จะทำให้คนที่เกิดในวันเหล่านี้จะโชคดีเป็นพิเศษ เพราะถือว่าเป็นช่วงดวงเปิดดวงดีที่สุดของคนที่เกิดในวันต่อไปนี้ 1. คนที่เกิดในวันอาทิตย์ถือเป็นลักษณะของความโชคดี คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทำบุญให้ทาน ในช่วงท้ายปีนี้จะทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะได้ร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐี โชคดีและร่ำรวย และจะมีความโดดเด่นทางด้านโภคทรัพย์โชคลาภ จะทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะทำให้ดวงชะตาของเขานั่นดี เพราะลักษณะส่วนใหญ่แล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้จะเป็นคนที่มีความมุมานะอดทน มีความปรารถนาแห่งกล้า ชัดเจนกับเรื่องที่ทำอยู่ เพราะคนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีหัวคิดประดิษฐ์สร้าง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำ มีความคิดที่ว่องไว ใจกล้า และเชื่อมั่นในตนเองสูง จึงทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงาน ชีวิตจะพลิกผันจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่เคยคิด เคยวาดผันไว้ จะกลายเป็นจริง สมดังปรารถนา 2. คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารนี้ ถือว่าในช่วงต้นปีที่จะมาถึงจะทำให้คนที่เกิดในวันอังคารจะมีโชค มีชัย ได้โชคใหญ่จากผู้รักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชู และจะมีญาติพี่น้องมาให้โชคลาภ บ่ว่าจะเป็นลุงป้า อาวอา จะมาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทางด้านการเงิน เพราะลักษณะส่วนใหญ่แล้ว คนที่เกิดในวันอังคารนี้จะเป็นผู้มีบุญลงมาจุติเกิด เป็นคนที่มีจิตใจกล้าแข็ง ใจนักสู้ เป็นคนจริง มีนิสัยที่ชัดเจน มีความขยันขันแข็ง อดทนบากบั่น จึงทำให้คนที่เกิดในวันอังคารนี้มักจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน และมักจะได้รับความเมตตาจากผู้รักผู้ใหญ่ และในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงดวงดี ดวงเปิด ดวงแห่งโภคทรัพย์ ดวงแห่งมหาเศรษฐีจะบังเกิดกับคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารนั้นถือเป็นอีกวันเกิดหนึ่งที่มีความอดทนสู้ทนกับปัญหา อาจจะได้รับความลำบากกรากกรำจากฐานะทั้งครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำและปัญหาชีวิตของตนเอง แต่คนที่เกิดในวันอังคารนี้ก็มีเลือดนักสู้ จึงต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนี้จะเป็นคนที่มีวิชาการต่อสู้ชีวิตมาแต่เยาว์วัย จึงทำให้ดวงชะตาดี คนที่เกิดในวันอังคารนี้ถือเป็นปีดี ปีชัย จะทำให้เขาดวงดีถึงขีดสุด ความสำเร็จ ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เคยประสบพบเจอจะมลายหายไป ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น จะลืมตาอ้าปากได้ จากตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันอังคารมักจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ปีนี้ถือเป็นปีชัยของคนที่เกิดในวันอังคาร 3. คนที่เกิดในวันศุกร์ ท้ายปีต้นปีที่จะมาถึงนั้น มีโอกาสสูงที่คนเกิดในวันศุกร์นั้นจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ ที่จะไหลหลั่งเข้ามาหา ทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์ได้ชื่นอกชื่นใจ ได้ดีมกดีใจ เพราะคนที่เกิดในวันศุกร์นี้เป็นผู้มีบุญเก่า และมีเทพาอารักษ์รักษามาแต่กำเนิด ยิ่งทำดีก็จะยิ่งร่ำรวย คนเกิดในวันศุกร์ถือเป็นอีกวันเกิดหนึ่งที่เป็นคนมีเสน่ห์ติดตัวมาแต่กำเนิด จึงทำให้มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ให้ความช่วยเหลือ เทวดาอินทร์พรหมจะเมตตาประทานโชคลาภให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์ ที่ผ่านมาคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเคยลำบากมามากมาย และในช่วงนี้ต้นปีหน้าที่จะมาถึง จะทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์มีชะตาชีวิตพลิกผัน ความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ การทำมาค้าขายที่เคยติดขัด การงานที่เคยขัดข้องนั้นจะราบรื่นไปได้ด้วยดี เพราะเป็นช่วงที่ดวงชะตาเปิด เปิดให้คนเกิดในวันศุกร์จะมีโชค มีลาภ บ่ว่าจะทำสิ่งใด หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ถึงจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ ความร่ำรวย ความโชคดี ความมั่งมีก็จะเข้ามาถึง ให้คนที่เกิดในวันนี้ได้ชื่นมกชื่นใจ ได้ร่ำรวย และกลายเป็นเศรษฐีนำเขาสักครั้ง 4 คนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์นี้ ลักษณะส่วนใหญ่แล้วจะมีดวงแห่งเทพองครักษ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมาแต่กำเนิด จึงมักได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เป็นประจำ ทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์จะสุขสมหวังเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ข้อเสียของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น มักจะใช้เงินเกินตัว และช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดีของคนที่เกิดในวันเสาร์ เพราะคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะมีจุดเด่นที่เป็นคนรักในการทำงาน จึงทำให้คนที่เกิดในวันเสาร์นี้มักจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน มักจะได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตในอนาคต ช่วงนี้ถือเป็นอีกช่วงหนึ่งที่คนเกิดในวันเสาร์จะมีโชคลาภไหลหลั่งเข้ามาหา ทำให้หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด หน้าที่การงานก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี จะมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู และจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชา หรือจะได้โชคจากผู้เฒ่าผู้แก่และเพศตรงกันข้าม ที่จะมาให้โชคในรูปแบบต่างๆ คนที่เกิดในวันเสาร์นี้ หากยิ่งขยัน ยิ่งทำงาน ยิ่งเสียสละและให้ทานมากๆ ก็จะยิ่งร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐี หน้าที่การงานก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆวันเกิดทุกๆคนจะมีโชคลาภที่แตกต่างกันออกไป และจะอับโชคในแบบต่างๆของทุกคน หากทุกคนฟังคลิปนี้จนถึงตอนนี้แล้ว ขอให้ทุกคนพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเป็นการเปิดคลื่นแห่งความโชคดี เพื่อให้จูนเข้าหากัน และจะทำให้ทุกคนโชคหมานและร่ำรวย ได้กลายเป็นเศรษฐี มีเงินทองได้จับจ่ายใช้สอยและทำบุญกัน